แม่ คือบ่เก็บร้านล่ะ คือบ่เก็บร้านล่ะ
ฝนตก
ตกเหมือนมื้อละมี ตกเหมือนมื้อละพี่น้อง ออกมา แต่เช้า
ฝนตกฝนตก ขายยังไม่ได้เลยฝนตกแล้ว
เดี๋ยวฝนหยุด ฝนหยุดก็สิพานี่กลับบ้านแล้ว ตรวจมาบ่มาเมื่อกี้
ว่างไหน
ฮะ
ว่างไหน
หนูเล่นกับพี่องุ่นอยู่พ่อว่าซั่น
บ่หนาวเหรอ
มีผ้าห่มอยู่นั่นองุ่นน่ะมีผ้าห่มอยู่นั่น
อยู่ไสอยู่ข้างนอก
อยู่ในห้อง ในบ้าน ในบ้าน งาหวี
บ่อยู่หม้องเคยเล่น
เออ มิกไปใส่ กูเห็นว่ะ อ๋อเมื่อกี้ข้อยเอานั่นไปให้เนาะขนมไปให้อยู่ หลบฝนพี่น้อง หลบฝน อยู่ใต้ศาลาวัดครับผม ฝนตก อากาศครึ้ม มืดมือเลย ก็เลยมาจอด หลบฝนเพิ่นก่อน นั่งเล่น คุยกัน ตามประสา มื้อนี้เฮากะ มื้อนี้บ่แม่นดวงของเฮา เนาะ
ฝนมันตก
ฝนมันตก
เบิดมื้อแล้วเบิ่งทรง
ถ้าฝนบ่ตกกะ สิขายได้อยู่ เพราะว่ามันก็ขายได้ซุมื้ออยู่แต่ว่ามื้อนี้
แม่น
เนาะ ฝนมันตกก็เฮ็ดจั่งใดได้ภัยธรรมชาติ
เฮาห้ามมันบ่ได้เด้
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามบ่ได้ครับผม แต่ว่าเราสามารถ หลีกเลี่ยงได้ จ้ามื้อเช้าอากาศมันก็ครึ้มแต่มื้อเช้านี่ล่ะ แต่ว่าของเราได้เฮ็ดแล้วเราก็ต้อง
ไปได้หน่อยได้หลายเขาก็ต้องออกมาแหละพี่น้อง
ออกมา ครับผม ออกมาวัดดวงกัน แต่ว่า ฝนกะเนาะคือว่าละ ตามสภาพพี่น้อง ก็ตกมันมือพู้นน่ะ บ่มีช่องว่างของหัวใจเลย ได้มา เจ้าว่าศาลานี่จักปีแล้วแม่
หวย
ไม้นี่ตั้งแต่ข่อยบ่ทันเกิดพู้นเดะนี่แต่ก่อนศาลาอยู่พี้ ศาลาใหญ่อยู่แถวนี้ล่ะ ศาลาไม้ ใหญ่มากๆเลย อันนี้เพิ่น
ง่ายมากบ่
เพิ่นมาเฮ็ดใหม่ตอนนี้ ก็เฮ็ดโดนแล้วล่ะหวะ ก็เฮ็ดโดนเติบแล้วล่ะ ศาลา แล้วก็ กุฏิ พู้นอันนั้นของเก่าของแก่ตั้งแต่สมัย ไม้นี่ไม้ ทนขนาดนี้ไม้ตั้งแต่
พวกบ่กินพร้อมเนาะ
ไม้ เสา ไม้แต่หน่อยบ่ทันเกิดพู้นคือได้บุ เบิ่งติล่ะ ไม้ยังดีๆอยู่ นั่นเห็นบ่พวกเสาเก่าเสาโบราณ ระฆัง ศาลาวัด เมืองเสา สึกก่อนไปตาม นั่นน่ะ สึกก่อนไปตามธรรมชาติ ปูนยังบ่สู้ไม้บ่ได้เดะแต่ก่อนเป็นเสาไม้หมดเดะ
ปูนมันเบิดอายุจ้ะ
ฮะ
ปูนมันมีมือเบิดอายุ
ติ ไม้บ่มีมืออยู่เนาะ
เว้นได้จากพวก
เตียง นั่งพี่น้อง นั่งท่าฝนเซาตกมีหยังเว้ากับพี่น้องบ่เฒ่า ฝนตกจั่งซี้มีหยังหาวแค่ว่าเหงาดี
หนาวดี
เหงาคือยังงัวนี่ล่ะ
ฮะ
คือยังงัวเหงานี่ล่ะ ว้าว มื้อเช้าไปสมัคร ฌาปนกิจบ่แม่ หมู่บ้าน หมู่ไปเฮ็ดอิหยังก็ ออกมาพอดีติดฝน พอดี คณะกรรมการเขาเจ้า เฮ็ดหยังก็
ชั่งน้ำหนักเล็กน้อย
ชั่งน้ำหนักเด็กน้อย ก็เลยพานี่ไปชั่งบัดนี้แพรวาก็เลยถามเพิ่น สมัครกันว่าสมัครฌาปนกิจหมู่บ้าน ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ
ก็แนะนำ เพิ่นก็แนะนำดีดี
โอ้ยเพราะว่าตาหน่อยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแหม หมู่บ้านนี้ตาหน่อยก็เฮ็ดฌาปนกิจคือกัน <laughs> เนาะแม่เนาะฌาปนกิจหมู่บ้านตาหน่อยก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดไปสองหมู่บ้านเลย ก็คือยังประกัน นะ ประกันคือยังประกันนั่นล่ะ AIS เห็นบ่
กันบ่มีแล้ว
บ่แม่น คือยังเฮ็ดประกันแหม ฌาปนกิจ <laughs> แม่นบ่
ที่ได้ บ่ได้หลายดอก
ก็ได้ค่าหมูอยู่ดอก <laughs> ก็ได้ค่าหมูอยู่ดอก <laughs> เว้าเล่นพี่น้องก็เฮ็ด ตามหมู่บ้านนั่นล่ะเนาะ
เพิ่นก็แนะนำดีดี มีหยังแหน่หยังแหน่
ครับผม อยู่ใต้ศาลาวัด พี่น้องศาลาวัดบ้านพี่น้องคือกันบ่ ศาลาไม้ แต่ว่า ก็แต่ละหมู่บ้านก็อาจจะบ่คือกันเนาะ บ้าน อันนี้บ้านเกิดตาหน่อยแต่ว่าที่จริงตาหน่อยบ่ได้ อยู่ ในทะเบียนบ้านตาหน่อยบ่ได้อยู่บ้าน หมู่บ้านนี้ เพราะว่า ในเขตพื้นที่ ที่ตาหน่อยไป เฮ็ดบ้านอยู่มันเป็นพื้นที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ้า ตาหน่อยคือบ่ได้อยู่หมู่บ้านนี้ตาหน่อยบ้านเกิด บ้านเกิดตาหน่อยก็มา คุก มา เวลาบ้านนี้มีงานมีหยังตาหน่อยก็มาออกบุญออกหยังซอยเพิ่นอยู่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังซอยเพิ่นอยู่ในบ้านอยู่ แต่ว่าบ้านพูนก็ไปคือกัน บ้านพูนเป็นบ้านใหม่หมู่บ้านที่ตาหน่อยไปอยู่เป็นบ้านใหม่บ้านใหม่สำหรับตาหน่อยนะแต่ว่าเพิ่นอยู่เก่าแก่แล้ว
อยู่ได้
<laughs> บ่แม่น
เฮาเพิ่งไปอยู่ได้3 ปี
ตาหน่อยเพิ่งย้ายไปอยู่3 ปี 3 ปีกว่า ครับผมพาลูกพาเต้า ย้ายไปอยู่พู้น ขึ้นทะเบียนบ้านอยู่พู้น ก็เลยได้เป็นคนบ้านพู้น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบ้านเกิด เวลามีงานมีหยัง ก็ซอยออกบุญออกหยังก็ซอยครับผม บ่แม่นว่า ไปอยู่พู้นแล้วสิบ่ซอยนี่เดะ เวลาเพิ่นประกาศอิหยังตาหน่อยก็ไปซอย อันใดที่เราซอยได้เราก็ซอยเนาะ ตามแรง ปัจจัยของเรา ตามกำลังของเรานั่นล่ะ ที่เรา ซอย เขาเอิ้นว่าสาธารณประโยชน์เนาะ อ่ะบ่หยุดดอกพี่น้อง ตกหมดมื้อละ ตาหน่อยกับแพรวาก็ หม้องนอนก็มีเด้บ่ได้ว่าขนาดนั้นเด้นี่หม้องนอนก็มี เดี๋ยวให้เนเน่ขากลับ ให้เนเน่มานอน นมขนมนมเนย ไฟบ่เอาเข้าแล้วเนาะแม่เนาะ ครับเนาะพี่น้อง คือว่าละมื้อนี้เฮาอาจสิ อุบิเหตุบ่มีดวง กะมื้อหน้าก็พรุ่งนี้ก็ยังมีพรุ่งนี้อีก วันนี้ทำไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ทำได้ พรุ่งนี้ทำไม่ได้เราก็ทำวันมะรืนนี้ต่อไป ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจสวัสดีครับ